ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์ แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียมสิบสามสยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง บ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า ตอนนี้รายการสามารถดู ย้อนหลังได้เลยนะครับเข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Pongpuai แล้วท่านก็เลือกดูได้ตามหัวข้อเลย ครับ ดูแล้วดูอีกได้ครับรายการพวกนี้ถ้าดูแล้วมันจะค่อยๆไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา มันจะเตือนให้เรารู้จักดูแลตัวเรา นะ ดูแลดูแลตัวเราอย่างดีๆ อย่าง อย่างดีๆคือไม่ประมาท นะครับ อย่างน้อยตอนนี้ ใส่หน้ากากออกจากบ้าน อยากจะให้ดูกันตลอด แล้วก็ ถ้าใครเป็น สมาชิกเก่าแก่ของเราชมรมคนรักสุขภาพจิตเก้าอเนี่ย นับกันจริงๆสามสิบกว่าปีแล้วนะ หลายท่าน โทรมา ลืมไปละ ลืมอะไรไหมลืมวิธีการสวดรับพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ บอกแล้วทำไมมานึกจะมาทำตอนนี้ ก็ เขาบอกว่า ดูข้อมูลดูทีวีเกี่ยวกับเจ้าโควิดเนี่ย เอ๊ะเราจะทำยังไงกับชีวิตเราเว้ย นะ เราจะเพิ่มภูมิต้านทานยังไง โอ้หมอคนนู้นก็พูดอย่างนี้หมออย่างนี้พูดอย่างงู้นโดยเฉพาะเจ้าวัคซีนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเอง ก็ ก็เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ก็เลยมานึกโอ้ยเรากลับไปที่เก่าดีกว่า กลับไปที่เก่าคืออะไรครับ เมื่อสามสิบปีที่แล้วนู้น เราเข้าคอร์สสุขภาพเราไม่ได้พูดถึงไวรัสเลย เราพูดถึงการสร้างภูมิต้านทานตัวเองการป้องกันไม่ให้เกิดภูมิเพี้ยน จริงๆคือเรากำลัง พูดถึงว่า ทำไมคนเป็นมะเร็งมันเถอะ สมัยโน้นนะนะ ถ้ายังจำได้ แต่ว่าเขาจำได้เขาก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า ก็จำจำได้ไหมเราอาจารย์หมอเริ่มเล่าตั้งแต่ว่าคนเรา เกิดมาเป็นคนนะ เป็นคน สมัยยัง แก้ผ้าเดินอยู่ที่ป่าแอฟริกา โอ้โห จำได้ฮะ ก็คือ จำได้ขนาดว่าจากแอฟริกาก็เดินดัดด้นไปทั่วโลกเลยไปอเมริกามาจนถึงประเทศไทย แล้วก็ แต่ดั้งเดิมนะคนไทยคนในโลกนี้ไม่มีเขี้ยว เพราะแบบธรรมชาติสร้างมาให้กินพืชไม่ได้ให้กินเนื้อนะ นะก็ไล่กันฟังแล้วก็มาถึงที่หลังมีเขี้ยวขึ้นมา ไอ้เขี้ยวเนี่ยครับ นะ มันบอกให้เราว่ามันเราอาจจะกินเนื้อสัตว์ได้มั่งนะมั่งนะ แล้วหมอจีนเขาก็บอกว่า มีเขี้ยวอยู่สี่ซี่ฟันมีสามสามสิบสองซี่ก็หนึ่งต่อแปด ก็ว่าถ้ากินเนื้อสัตว์ชิ้นหนึ่งก็ต้องกินผักแปดชิ้นว่างั้นเถอะเพื่อความ เพื่อให้สุขภาพที่ดีงามอันนี้ที่เล่ากันนะ แล้วก็มาถึงว่าการต้องเคี้ยวอาหาร ให้ละเอียดเคี้ยวให้สามสิบครั้งแล้วค่อยกลืนแล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงว่า ห้าม ห้าม ท้องผูก คือห้ามมีกากอาหารตกอยู่ใน ลำไส้ใหญ่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็มาเล่ากันว่า ไอ้กากอาหารถ้ามันค้างอยู่โดยเฉพาะถ้ามีเนื้ออยู่หรือโปรตีนในผักก็มีโปรตีนนะ นะ ก็โปรตีนทั้งพวกนี้ครับถ้าไปอยู่ทางด้านซ้าย ของร่างกายก็คือพวกที่ เตรียมจะถ่ายออก แล้วเราก็พอถึงเวลาเราจะถ่ายเราก็อั้นมันไว้ อั้นไว้ว่าเจ้า ปกติไอ้ส่วนที่จะถ่ายออกมันจะเป็นคลุกคลิกคลุกคลิก เอ่อไม่แข็งมากไม่อ่อนมาก พอถ่ายสบายนะ แต่พอเราอั้นไว้ น้ำที่มาคลุกคลิกถูกดูดออกไปหมด มันก็จะเป็นเหลือแต่หัวกระสุนอุดอยู่ที่ช่องออก ช่องที่เราจะถ่ายออก พอเราจะไปนั่งถ่ายเราต้องเบ่งอุตลุด นะ เบ่งหน้าดำหน้าแดง ก็ตอนนั้นเขาบอกว่าจำจำได้ไหม ที่อาจารย์หมอเล่าให้ฟังว่า หมอไทยอ่ะก็ต้องมาสวน มาสวนจับคนไข้ นะ เอ่อนอนคว่ำหน้ากระโดด กระดกก้นขึ้นนะนะ แล้วหมอก็ใช้ก้านมะละกอ เอ่อเสียบเข้าไปที่รูทวารแล้วหมอก็อม อมน้ำส้มมะขาม น้ำส้มมะขาม ค่อยๆเป่าเข้าไปแล้วหมอก็ต้องมาเตรียมผ้าขมงผ้าขมาเตรียมบรรใหญ่เลย เพราะว่า พอ ถ้าหากหมอไม่ชำนาญมากนะ พ่นแรงไปจะน้ำส้มมะขามมันเก่งนะมันเป็นมันเป็นกรด แรงพอสมควรฉีดพอเข้าไปในร่างกายร่างกายมันเห็นเป็นสิ่งแปลกปลอมน่ากลัวมันจะบีบออกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าหมอไทยท่านไม่ชำนาญ ท่านไม่ผ่อนปรน มันอาจจะพุ่งจากลำไส้ใหญ่ตลบอบอวนมาทั้งห้องเลยนะ หมอไทย รุ่นนั้นน่ะเขาถึงต้องมีผ้าขาวม้าไว้เพื่อฉุกเฉินปิดเปิด ไอตอนเล่าอยู่ในหัวเราะกันสนั่นหวั่นไหว แต่ถ้าคิดเรื่องจริงโอ้โห นะ ก็เป็นการเสียสละอย่างยิ่งของหมอไทยสมัยก่อนโน้นนะครับ ตกลง สมัยโน้นนะ การทำสวนทวารเรียกว่าการทำวัตติ เราใช้น้ำส้มมะขาม ต้มอุ่นๆแล้วก็ ใส่เข้าไปในรูทวารสมัยก่อนเราก็ไม่มีลูกยางลูกอะไรก็ใช้ก้านมะละกอเป่าเขา เป่าเอานะทำเองรู้ไม่ได้ต้องให้ให้หมอแผนไทยทำให้ แล้วถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะโล่งปลอดภัย ขนาดอาจารย์ขุนวิเทศสุภกิจท่านเขียนเลยว่า มี คนไทย สมัยก่อนน้อย ที่มีเรื่อง ท่าทางไม่ค่อยดีท่าทางไม่ค่อยดีคืออะไร ท่าทางนอนหลับแล้วจะไม่ตื่นอีกเลยนะเขาเรียกโรคไหลตาย ท่านก็ทำการสวนนะ สวนแบบนี้ครับ แล้วก็บอกว่าก็อยู่รอดปลอดภัยมาเยอะ เนี่ย แต่ทีนี้พอมาถึงของเรา เราก็ใช้ ปรับเลย ปรับจากแพทย์แผนอินเดียมาเป็น แพทย์พัฒนา เขาเรียกว่าแพทย์ทางเลือก ของด็อกเตอร์เกอร์สัน เป็นหมอเยอรมันเชื้อสายยิวอพยพหนีเยอรมันไปอยู่ในอเมริกา สอบได้ใบประกอบโรคศิลป์ของอเมริกาก็ทำการ ดูแลผู้ป่วย โรคแห่งความเสื่อม สมัยเรียกโรคพวกไร้เชื้อเรื้อรัง ท่านก็เอาวิธีสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ประกอบกับการรับประทานอาหารมังสวิรัติ ดื่มน้ำแยกกากสิบสามแก้วเพื่อดูแลพวกนี้ครับ หลักใหญ่ใจความที่ท่านต้องดูแลคือท่านดูแลเรื่องลำของหมักหมมที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ท่านบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นเหตุทำให้ตับมันอ่อนแอ ถ้าเราทำให้ ลำไส้ใหญ่มันสะอาดไม่ตกค้าง เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงกากอาหารพวกนี้ครับ จะทำให้ตับทำงาน ได้ สบาย ตับจะแข็งแรงร่างกายก็จะแข็งแรงด้วย อย่างนี้ครับ แล้วทุกวันนี้ก็ค้นพบละ อ๋อมันจริงจังเว้ยนะ เราตอนที่เราสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ นะ นะครับ เป็นยังไง ก็มันก็ ช่วยให้ช่วยให้ตับแข็งแรง นะช่วยตับแข็งแรงเลยแหละนะ เนี่ยฮะ ก็มาถึงว่า แล้ว แล้วเราจะทำยังไงกับเรา เราก็ต้องดูแล ใช่ไหมครับ ดูแลให้ตับแข็งแรงอย่างว่า นะ เห็นไหม หลังจากอย่างเงี้ย ตอนตอนที่หมอเกอร์สันท่านทำท่านอธิบายไม่ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ว่ามันดีได้ยังไง จนท่านโดนยึดใบประกอบโรคศิลป์ลูกสาวท่านมาทำสถาบันเกอร์สัน ข้ามไปทางฝั่งเม็กซิโกที่ทิจวนนา สถาบันรักษา โรคแห่งความเสื่อมจนเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีทีม ดูแลว่ามันออกฤทธิ์ได้ยังไงจนค้นพบว่า เจ้ากาแฟที่ใช้สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ มันมีเกลือคาเฟสตอลคาร์บิเตตคาร์บิออลคาร์บิเตต นะครับ เป็นตัวที่สร้างให้ตับ สร้างเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส ซึ่งไอ้เจ้า เอนไซม์ตัวนี้ครับเป็น antioxidant อย่างแรง แล้วก็สามารถทำลาย พวก สารก่อมะเร็งได้ carcinogenic นะครับ แล้วก็มาถึงต่างๆวิธีการทั้งหมดแล้วก็การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็อธิบายได้ละ ว่าทุกครั้งที่สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟนะ มันจะ มันจะอย่างนี้คือ มันจะสามารถ ทำให้ ทำให้ตับ นะ สร้าง สาร เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ เอาเอาอย่างนี้ หลังจากเรารับประทานอาหารไม่มีกากใยเนี่ยครับก็เริ่ม นะ เจ้า เราท้องผูกอาหารมันก็ อุจจาระมันก็ค้างอยู่ในลำไส้ จะมีแบคทีเรียตัวร้ายพวกอีโคไลเปลี่ยน กรดน้ำดีที่ผสมอยู่ในอุจจาระนะครับ ให้เป็นสารก่อมะเร็ง นะ นะครับนี่ฮะ คือน้ำดีเนี่ยมันมีกรดอยู่สามอันคือกรดโคลิกกรดดีออกซิโคลิกกรดลิโทโคลิกพวกนี้ถ้าถูกอีโคไลมันเปลี่ยนนะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสารก่อมะเร็ง ครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดลิโทโคเลตเนี่ยครับ ถูก สร้างขึ้นมา เดี๋ยวลิโทโคเลตมันจะไปส่งสัญญาณให้ตับ เลิกสร้าง น้ำดีจากคอเลสเตอรอล พอตับไม่เอาคอเลสเตอรอลมาทำน้ำดีคอเลสเตอรอลก็เหลืออยู่ในเลือดเยอะแยะก็จะมีผล นะ ให้เราลดคอเลสเตอรอลในเลือดคอเลสเตอรอลเราในเลือดก็เยอะแยะนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถึงว่า ไอ้ที่ค้างอยู่ในลำไส้ ใหญ่ส่วนด้านซ้ายส่วน ส่วน เอ่อเขาเรียกว่าส่วน ลงส่วน ในส่วนอะไรเนี้ย ascending ส่วนลงนะครับ ส่วนที่จะถ่ายออกนะครับ เจ้า อุจจาระก็จะถูก แบคทีเรียจุลาที่มีเอนไซม์ยูรีเอส เปลี่ยนยูเรีย นะครับ ออกมา ให้เป็นแอมโมเนีย นะครับเปลี่ยนสาร เป็นแอมโมเนียเป็นอินดอลซึ่งมีกลิ่นเหม็นมากเป็น skatole skatole พวกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสารก่อมะเร็งทั้งสิ้นนะ นะ แล้วก็ พอเกิดเรื่องอย่างนี้ ตับก็ พอมันถูกเปลี่ยนแล้วมันถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสโลหิต ตับก็ต้องพยายามเปลี่ยนเจ้ายูเรียเจ้าแอมโมเนียให้เป็นยูเรียอีกนะ ส่วนหนึ่งก็ขับออกทางปัสสาวะอีกส่วนหนึ่งก็จะต้องมาปนกับน้ำดีลงไปในลำไส้ใหญ่ ถ้ายังไม่ได้ถ่าย เจ้าเอนไซม์ยูรีเอสเข้ามาเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียเป็นอินดอลสเตตอสเคเตียหมุนไปหมุนมาเป็นวงจรที่ทำให้ตับทำงาน ทั้งวัน นะ ในอย่างนี้ก็จะทำให้เรามีปัญหาละ นะครับ ดรฮิโรมิชินดะไม่ใช่ฮิโรมิชินดะดรเคอร์สันนั้นค้นพบ ว่า มันดีแต่ว่าท่านไม่มีเหตุผลจนทีมงานของท่านพบว่าครับ เจ้ากาแฟเนี่ยครับพอมันถูกดูดซึมเข้าไปใน ในตับ คาเฟอีนจะไปกระตุ้นให้ตับทำงานได้ดีขจัดสารพิษได้ดีรวมทั้ง ใน กาแฟมีเชื้อ cafestol palmitate kahweol palmitate จะไปกระตุ้นตับให้หลั่งเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส นะครับ เอนไซม์ตัวนี้ เป็นกระบวนการขจัด พวกสารก่อมะเร็งได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรก็จัดการได้หมดแหละ ก็แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย อย่างนี้ อย่างนี้ก็คือ ที่เขาเล่าให้ฟัง คือใครเล่าฟัง ว่าท่านที่โทรมาเนี่ยมาเล่าให้ฟังแล้วก็มา ว่า ตอนนี้ จำได้เรื่องการสวนล้างพิษตับทำยังไงทำยังไงแต่ว่าต้องการ ให้มันแน่นอน คือหนังสือที่ซื้อไว้มันหาไม่เจอแล้ว ก็ต้องสั่งคู่มือไปให้ใหม่ ครับ ก็เนี่ยเดือนหนึ่งละโทรกลับมาบอกโอ้โห ผมไปลืมได้ยังไงเนี่ยโอ้ลืมทำดีท็อกมาเป็นหลายหลายปี ก็กลับมาใหม่ก็จะมาตกลงกันว่าเราจะให้ทำกันยังไง ผมบอกสมัยใหม่นี่ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านกำหนดให้ทำเช้าเย็นนะ ให้ทำเช้าเย็น แล้วก็ไม่มีหยุด สมัยเราอบรมเราก็ทำไปสัก เจ็ดวันแปดวันดีแล้วก็เลิก ว่าเมื่อไหร่มีหนักเนื้อหนักตัวค่อยทำใหม่จำได้ไหมครับเราพูดอย่างนั้น แต่ตอนนี้ไม่ละตอนนี้เรามาแบบดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะเลย ก็ ก็เอาทำเช้าเย็น แล้วดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านก็บอกว่าเราไม่ต้องกลัวว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าทำทำเช้าเย็นแล้วนะจะติด นะทำไมทำจะไม่ถ่ายเลยอย่างเงี้ยนะดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านบอกว่าอะไรไหม พวกที่จะมาทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟที่เป็นคนไข้ของท่าน ปกติสามวันห้าวันถ่ายทีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเลิกทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็กลับไปที่เก่า ก็สามวันห้าวันถ่ายที แล้วก็มาโทษว่า เพราะว่าไม่ทำ มันเลยไม่ถ่ายแต่ความจริงก่อนจะมานะไม่ถ่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าหาก กินแบบดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะแนะนำ จะพบว่า ไม่ว่าเราจะสวนล้างพิษตับหรือไม่เราก็ถ่ายอยู่แล้วดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะสารอาหารที่ ดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะแนะนำนี่ถ่ายวันละสามหนเลยนะเพราะอะไร โอ้โหเพราะท่านได้กินผักเยอะมาก แล้ว เนื้อสัตว์นี่ให้ปลาอย่างเดียวนะปลาเนื้อขาวอย่างเดียว นะ ก็ พอกินเนี่ยกากใยพวกนี้มันเยอะทำให้ถ่ายได้ตลอด ท่านก็บอกว่าเนี่ยแล้วมาถ่ายได้แล้ว เขาก็เริ่มถามว่าท่าน อาจารย์แล้วมันถ่ายทุกวันอยู่แล้วทำไมต้องสวนอยู่ท่านจะบอกว่า มันมีเรื่องนี้ไง เรื่องคือว่า แต่การถ่ายกากอุจจาระที่ในลำไส้ใหญ่เป็นผลพลอยได้เท่านั้น แต่จริงๆการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟต้องการเอากาแฟดูดซึมผ่านลำไส้ใหญ่ เข้าไปยังตับ เข้าไปยังตับ พอเข้าไปแล้ว เจ้า ผลจากการทำอย่างนี้ครับ ร่างกายจะผลิตเอนไซม์ไซโตโครม พี สี่ร้อยห้าสิบ dependent microsomal oxidase เปลี่ยนสารละลาย สารพิษที่ละลายในน้ำมันให้เป็นสารพิษที่ละลายในน้ำตรงนี้อธิบายนิด เวลาเรากินอะไรที่เป็นพิษอะไรแล้วแต่นะครับร่างกายเปลี่ยนเป็นสารละลายในน้ำมันก่อน ก็ไปลอยอยู่ในหยดน้ำมันของเรา อาจจะมีคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล อะไรก็แล้วแต่ที่เราบอกว่า มันไม่ดีแต่ว่า ถ้าปล่อยมันเป็น สารละลายน้ำมันจะเป็นพิษต่อร่างกายมากร่างกายก็ เปลี่ยนให้มันเป็นละลายในน้ำมัน แล้วพอมันจะถึงตับ จะเอาสารพวกนี้ขับออกจากร่างกายครับ ร่างกายก็สั่งใช้ไซโตโครม พี สี่ร้อยห้าสิบ dependent microsomal oxidase นี่ครับ เปลี่ยนสารพิษละลายในน้ำมันเป็นสารพิษที่ละลายในน้ำ ตรงนี้ครับ ตับก็จะเริ่มเอาสารพิษที่ละลายในน้ำ ไปเชื่อมโยง ภาษาฝรั่งเรียกเกิด conjugation กับน้ำดีกับน้ำดี โดยอาศัยเอนไซม์กลูตาไทโอน นะครับ นะพอเสร็จแล้วพอโยงเสร็จ เจ้าน้ำดีก็จะถูกขับจาก ลำไส้เล็กเอ้ยนะลำไส้เล็ก ออกไปไปยังลำไส้เล็กส่งไปยัง ลำไส้ใหญ่ก็ถ่ายออก เห็นไหม แล้วเสร็จแล้ว มันก็จะมีตรงนี้ครับ ถ้าเกิดไม่มีสารพิษที่ละลายในน้ำเยอะ ตับก็จำเป็นต้องสร้างน้ำดีเยอะ แล้วน้ำดีตับสร้างจากอะไร น้ำดี ตับสร้างจากคอเลสเตอรอล สร้างจากคอเลสเตอรอล แล้วคอเลสเตอรอลตับเอามาจากไหน ก็มาจากไขมันถุงกะทิเราอะส่วนมากก็มาทำตรงนี้ ก็ทีนี้ทีนี้เราก็จะรู้ว่า เจ้าคอเลสเตอรอลเนี่ย ร่างกายทำเองนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอพออายุมากขึ้น เวลาไปตรวจสุขภาพประจำปี เราก็จะเห็นคอเลสเตอรอลเราสูง สูงมากกว่าตัวเลขที่หมอให้ไว้ สมัยก่อนว่าถ้าสูงสูงเกินสองร้อยห้าสิบต้องดูแล เดี๋ยวนี้แกเริ่มลดลงลดลงลดลงนะ ลดลงเยอะๆโดยเฉพาะผมเนี่ย เขาเรียกว่า คนที่มีเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการเส้นเลือดหัวใจอุดตัน เพื่อความปลอดภัยกำหนดให้มี คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล นะให้ร้อยเดียว จากสองร้อยหกสิบให้มาเหลือร้อยเดียว ไอ้อย่างนี้ครับ ตรวจยังไงก็ต้องกินยาแหละ คือออกอย่างออกกำลังกายยังไงก็ไม่ไม่ลงมากอย่างนั้นหรอก นะ แต่ว่ามีสมัยหนึ่งที่ผมเลิก เลิกกินเลย แล้วเวลาไปตรวจก็อยู่อยู่เครือเครือร้อยสิบร้อยยี่สิบ นะ มันทำไมลงมาอย่างนั้นก็ลงมาจากตรงนี้ไงครับการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟนี่แหละ ตับมันจะเอา คอเลสเตอรอลไปทำน้ำดีแล้วเอาน้ำดีไปรวมกับสารพิษแล้วถ่ายออก ตกลงถ้าหากตับไม่ทำตรงนี้ ตับมันสร้างคอเลสเตอรอลอยู่แล้วเพราะมันจะไปทำมาทำน้ำดีอย่างว่านี่ แต่ถ้าหาก เกิดขบวนการมันเสียหายนะเกิดมีท้องผูก จนมีสารพวกลิโทโคเลตไปห้ามมันทำพอตับมันไม่ทำน้ำดีนะท่านจะท้องอืดท้องเฟ้อ เพราะน้ำดีมันเป็นตัวช่วย ดูดซับไขมัน นะ อย่างนี้เราก็ว่ากันไป ให้เรื่อยๆกัน นะครับ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะต้องพัก แล้วค่อยเจอกันคราวหน้าผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ